เอาละครับวันนี้พี่
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้เราทำอะไรดี
วันนี้เรามา เล่นเซิร์ฟสเก็ตในออฟฟิศ
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
เจ๋ง
ในออฟฟิศมันเล่นได้ด้วยเหรอ
เล่นได้
อ่าแล้วแล้วพื้นมันเล่นได้เหรอพื้นในออฟฟิศอ่ะ
เล่นได้ครับ เพราะว่าพื้นเราจัดการทำให้มันเรียบแล้ว
อ่าเพราะอะไร อ๋อขอดูหน่อยได้ไหมเฮ้ย
ดูเลย
เรียบมันงี้เลยเหรอ
อ่าเรียบมันเลยเหมาะสำหรับการเล่นเซิร์ฟสเก็ตที่กำลังฮิตมากตอนนี้
อ่า อ่าไอไอปูนตัวเก่าเรานั่นไงที่
SK03
อ่าที่โชว์ไปละมีคลิปลงไปละ
ดูเลย ปึ้ง
เออ แต่วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะ
มีแขกรับเชิญนะ
อ่าเป็นใคร
เป็นน้องในบริษัทเราเองนะฮะ
เป็นโปรสเก็ตเลยใช่ไหม
โปรสเก็ต
ผมได้ยินมาว่าเขาไถมาหมดในละแวกนะ
ถ่ายมาหมดแล้ว พื้นเลวพื้นดีนะฮะ
อ่า
วันนี้เราจะให้เขามาลองกันนะฮะว่าพื้นที่เราทำออกมาเนี่ย โดย SK03 เนี่ยไถสเก็ตมันแค่ไหน
อ่า เออมันเรียบมันยังไงไหม
อ่ามันเรียบเลยมาดูกันเลยฮะ
อ่ะ มาเลยครับผม อ่าเปิดตัวแขกรับเชิญครับ
จริงก็ใช้
อ่า
มาครับผมแขกรับเชิญเรา นี่มาพร้อมกับสเก็ตคู่ใจของเขา
ค่ะ
อ่ามามาคุณเข้าเข้าเข้าเฟรมหน่อย อ่ะเราจะโชว์เอาใจเย็น
<laughs>
เราจะเริ่มยังไงเราถ่ายให้ดูเลยไหม
อ่าได้
อ่ะ
มาไถกันเลย
เชิญครับแขกรับเชิญของเรามีชื่อไหมไม่มี
มี่
คุณมี่
นี่ค่ะ
โอเคครับคุณมี่ครับคุณไถโชว์ผมหน่อย
ตอนนี้เลยเหรอ
ตรงนี้เลยเนี่ยพื้นที่แบบทำเสร็จเรียบร้อย
ผมกลัวเป็นรอยอะดิ
อืมปูนของเรา
รอยอ๋อปูนเราไม่มีรอยนะฮะ
อ๋อโอเคโอเคไม่ ไม่เป็นนะโอเค
ไม่เป็นเราเคลือบเอาไว้แล้ว
อ่าโอเค
อันนี้คือพื้นที่เคลือบเรียบร้อยแล้วด้วย
อืมนี่
เคลือบด้วย เอส เอส สี่ร้อยนะฮะ
ครั้งแรกเลยนะ
อุ้ย
แป้งแปะไว้อีกทีหนึ่ง
ที่มา ไถในนี้ โอ้โห
อ่ะพร้อมแล้วใช่ไหม
เอาแล้วนะ อ่าไป
เปลี่ยนออฟฟิศเป็นลานเซิร์ฟสเก็ตนะครับ
ไปเลยฮะ
อ่ะ
เลยเลย
เป็นยังไงพี่
ล้มไม่เจ็บครับอันนี้
ล้มไม่เจ็บ
ต้องลงด้วยเหรอ
คือ
ถามคุณมี่คุณมี่ล้มไหมยังเมื่อกี้
เออยังยังเดี๋ยวจะลอง
<laughs> ยังไม่ลอง
ยังยังไม่ล้มนะไปล้มให้ผมดูทีนึงล้อล้อเล่นล้อเล่น
ล้ม โอ้โห
คุณสมบัตินะครับตัวนี้มันจะใช้ซ่อมพื้นนะฮะ ซ่อมพื้นที่ขรุขระนะครับทำให้พื้นเรียบกว่าเดิมนะฮะ
อ่า
ทำให้พื้นมันเงา มันมัน
มันเงามัน
อ่า
ทำอะไรก็มัน
ใช่ ยิ่งเคลือบน้ำยาเข้าไปอีกยิ่งมันมันเงา
สเก็ต อ่า เล่นสเก็ตนี่ธรรมดาเลย
เล่นสเก็ต Surf Skate ได้หมด
นี่ขนาดภายในนะหมายถึงภายในออฟฟิศ
อ่า
ถ้าทำภายนอกนี่ได้ไหม
ได้ครับใครอยากเปิดลานสเก็ตก็ทำได้เลย
ทนแดดทนฝนไหม เอาไปใช้ข้างนอกเลยเหรอฮะ
ใช่เป็นลานพื้นปูนธรรมดาเนี่ยเอาไปฉาบทับได้เลย
อ๋อเพราะมันฉาบบางๆเองใช่ไหมไอตัวเนี้ยมันฉาบบางนิดเดียว
ใช่ แต่มันรับแรงได้นะถึงมันบางก็เถอะ
อ่ะ คือรถ
รับแรงได้
รถเหยียบสบาย
รถเหยียบได้ ไถเซิร์ฟสนุกเลย
อ่ะไทยเซิร์ฟสบาย
ครับ อ่ะไปดูพื้นเดิมกันไหมเป็นยังไง
อ่ะอยากรู้เหมือนกันก่อนหน้ามันจะเรียบแบบเนี้ย
ก่อนหน้าจะเรียบเงี้ยเป็นยังไง
เป็นยังไงพาไปดูหน่อย
เป็นอย่างนี้ครับผม
เป็นอย่างนี้ อ๋อนี่คือพื้นเดิมของเขา
ใช่
อ๋อมันก็จะ
พื้นเดิมเลยเทไว้เน่าๆหน่อย
แต่นี่คือเราเหมือนเราเตรียมพร้อมจะซ่อมมันอยู่เนาะ
อ่าใช่เราเตรียมซ่อมมาแล้ว
ก็ ก็อีกหน่อยมันก็เป็นเหมือนพื้นเมื่อกี้แล้วล่ะที่เรา
ใช่ครับผม
ไถไปเมื่อกี้
ส่วนอันนี้ก็เป็นที่ ยังไม่ได้เคลือบนะฮะ
อ๋ออันนี้ก็อีกส่วนหนึ่งที่ยังไม่ได้เคลือบ
อ่าสีมันจะขาวๆหน่อยนะ
ถ้ายังไม่เคลือบนี่ไม่แนะนำให้ไถนะ
ยังไม่เคลือบก็ ถ้าถ่ายอาจจะมีรอยได้นะครับ
อ่า
แต่ถ่ายได้ไหมก็ได้แหละแต่มันอาจจะมีรอยรอยล้ออะไรเงี้ย
อ๋อ
นานๆไป ก็แนะนำให้เคลือบดีกว่านะฮะจะได้เพื่อความ
เคลือบดีกว่า อ่ะ
ไถสนุกยาวนาน
<laughs> ไถยาว
<laughs> ไถยาวๆจัดไป
ๆแต่บางทีมาไถในออฟฟิศนี่ก็ระวังคนหน่อยก็ดี
ระวังคนก็ดี
เมื่อกี้ก็จะเสยกันอยู่แล้วไปทีหนึ่ง
ใช่แล้ว ใส่เครื่องปริ้นมา
<laughs> เออจะเสยเครื่องปริ้นมาด้วยเมื่อกี้
ครับผม
อ่าแนะนำก็ทำข้างนอกดีกว่า
ใช่ครับก็ฝากไว้นะฮะ SK03 นะครับ
ติดนิดนึงเมื่อกี้คุณบอกว่าล้มแล้วไม่เจ็บ
นะ
อ่าเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมถือกล้องอยู่
คุณลองล้ม <laughs> เฮ้ย GoPro ล้มได้
โอเคครับจบคลิปแล้ว
<laughs> โอเคครับ